golike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะ พาทุกท่านนะครับ ไปขับรถเล่นแล้วก็ไปเที่ยวกันที่แถวชะอำหัวหินนะครับเพราะอันนี้ ก็เป็นทริปแรกนะครับของปี 2565 นะครับ เป็นปีเสือนะครับ เราก็เลยเที่ยวให้เสือเขาดูนะครับ ก็ทริปนี้ครับเรา ออกเดินทางกันในเมืองนะครับ แล้วก็ การจราจรตอนนี้เนี่ยติดขัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในรถ Nissan Terra นะครับ ก็เป็นรถ suv นะครับ ที่จะพาทุกท่านไปได้ทุกที่นะครับ แล้วตรงนี้เราเป็นตัวแพงสุดนะครับ ตัวท็อปเลยตรงนี้ตัวขับ 4 นะครับ ก็เดี๋ยว ดูว่าระหว่างทาง จะมีอะไรน่าท่องเที่ยวจุดแวะกินอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ที่พักเป็นยังไงนะครับและที่สำคัญครับทริปนี้ เราพาน้องหมามาด้วย นะครับ
โอเคน้องหมา
นี่
น้องหมาทำงานหน่อย
นะครับ แล้วก็จะได้ดูว่าร้านไหนที่แบบว่า นำสุนัขไปได้นะครับ
สุนัข
แล้วก็ที่พักที่เราไปเนี่ยก็คือสามารถนำสุนัขไปด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ จะไปร้านอาหารหรือจะไปที่พักที่ไหนอะไรเงี้ยอย่างน้อย ก็ต้องดูแล สุนัขของท่านนะครับเพราะว่า บางร้านเนี่ย ให้เข้าได้จริงนะครับ แต่ว่าผู้ร่วมทานอาหารในร้านนั้นเนี่ยบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเอาหมาไปก็อย่างน้อยก็มีรถเข็นซะหน่อยนะครับ หรือว่าให้ สุนัขเขาอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่ไป เขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างความวุ่นวายหรือไม่ระเกะระกะสายตาชาวบ้านเขานะครับ
อืม
แต่ส่วนของที่พักอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะมันเป็นห้องพัก private นะครับ แต่ว่าต้องถามที่พักก่อนนะครับว่า ให้น้องหมาพักได้ไหมแบบไหนอะไรยังไงนะครับไปอันนี้ก็ติดตามกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของระบบ ความปลอดภัยนะครับที่ ได้สัมผัสกับ Nissan Terra นะครับก็ เป็นในส่วนของเขาใช้คำว่าอะไรนะ360 หรือ Safety Shield 360 Safety Shield นะครับคือแบบว่าระบบ ความปลอดภัย 360 องศานะครับคือมีระบบรอบคันนะครับที่เห็น หลักๆเลยก็คือ ในส่วนของตัว Blind Spot นะครับซึ่ง เดี๋ยวนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วนะครับเป็นระบบ safety มาตรฐานแล้ว มันก็มีในส่วนของข้อดีนะครับบางทีมุมอับอะไรเงี้ยเรามองไม่เห็นเนี่ย ตรงดวงไฟเล็กตรงกระจกนะครับก็จะกระพริบขึ้นมาในส่วนของที่ มีรถอยู่ ตรงด้านข้างนะครับ
เหมือนเวลารถจะแซงใช่ไหม
เวลารถจะแซงเนี่ยแต่เวลา
แล้วมันก็จะมีไฟแบบขึ้นมาข้างๆนิดนึงเหมือนแบบเราชำเลือง
จะ
สายตานิดนึงก็จะเห็น
ใช่นะครับแล้วก็เวลาตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับถ้าเกิดเราแซงไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะมีเสียงเตือน
อืม
แสดงว่า มีรถอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ออกไป ในส่วนของพวกLWD นะครับหรือไม่ก็เขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายคือเหมือน lane keeping อ่ะ นะครับแล้วเขาก็จะเปิดให้เราอยู่ในเลนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวเลนเนี่ยเส้นจราจรต้องชัดพวกนี้มันสามารถ เปิดปิดได้นะครับพวกเลนเพราะว่าบางทีถ้าเราเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยเขาจะขืนๆมาให้เราหน่อยหนึ่งนะครับก็ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราขับรถระยะไกลนะหรือว่าไม่ต้องไกลก็ได้บางคนทางยาวๆอย่างเงี้ยเล่นมือถือเพลินๆนะครับเราก็ ไม่ได้ให้โฟกัสไปที่การขับขี่มากนักนะครับเล่นมือถือเราออก ข้างทางหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเตือนแล้วก็ให้เราอยู่ ในบริเวณเส้นจราจร นะครับ อีกหนึ่งข้อดีนะครับของ Nissan Terra นะครับก็เป็นรถ SUV 7 ที่นั่ง นะครับก็ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็เบาะนะครับสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับเป็นแบบว่า Sport Utility Vehicle จริงนะครับเป็นรถหนึ่งคันที่สามารถ ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับเดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง ขนของคันนี้เป็นตัวขับ4นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า มีการ ตกแต่งอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Nissan Terra นะครับแล้วก็ในส่วนของความบันเทิงคันนี้เครื่องเสียง Bose ดี ดีเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงดีที่ออกมาจากโรงงานนะครับแล้วก็จอตรงนี้ครับสามารถดู
ต่อ
หนังดูอะไรได้นะครับมีอะไรนะมีดู Netflix ได้
Netflix เนี่ย
ครับแต่ว่าถ้าดู Netflix เนี่ยมันต้องมีตัวเชื่อมต่อสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านหลังนะครับจะมีจอยเป็นตัวจอยส่งสัญญาณนะครับเป็นตัวที่เสียบอยู่เป็นในส่วนของ HDMI ด้านหลังสมรรถนะนะครับ 2003 นะครับ 190 แรงม้านี่ผมว่า เหลือเฟือ นะครับในการใช้งาน ในชีวิตประจำวัน
แรงบิดต้องเท่าไหร่นะ450 นิวตันเมตรแรงไหม
แรงบิดนี่ถือว่าใช้ได้นะครับรถลอยๆตอนออกตัวนะครับอาจจะมี อื่นๆบ้างเพราะว่าตัวรถใหญ่นะครับน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะออกแบบมุดป้าอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบทันใจมากนะครับแต่ว่ามันรอรอบนิดหน่อยอ่ะไม่ได้แบบว่าโอ้โหรอกว่าจะมานะครับกดนิดนึงนะครับเพื่อให้รถ ได้มีอาการตื่นตัวนะครับว่า เวลาตอน kick down แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองอันนี้ลอยๆอยู่ประมาณ90นะครับเดี๋ยวลอง shoot ดู เนี่ยเวลาตอนเขานี่มาขึ้นเลยนะปั๊บแป๊บปูดบืดบืด รอบขึ้นเร็วมาก นะครับ นี่ปั๊บแป๊บนี่ก็ ความเร็วเนี่ยเกินกฎหมายที่กำหนดแล้วนะครับก็ ใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับค่อนข้าง ใช้งานง่ายนะครับถ้าเป็นระบบถ้าเป็นไม่ใช่ระบบคนขับถ้าเป็นคนขับนะครับอยู่ฟังก์ชันต่างๆนะครับตรงพวงมาลัยใช้งานง่ายนะฝั่งขวาก็แค่ ควบคุมตรงในส่วนของ cruise control นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นระบบหน้าจอนะครับเป็นระบบ Entertainment ก็อยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมดนะครับเกียร์เกอร์ทุกอย่างแล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาก็คือในส่วนของตัวพับเบาะด้านเบาะแถว2ครับคือกดปุ่มตรงนี้เอา นะครับเผื่อจะให้คนแถว3ขึ้นลงนะครับก็กดตรงนี้ได้หรือว่าเราจะพับ ขนของนะครับก็กดตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็เป็น best in class นะครับค่ายอื่นยังไม่มีอันนี้ก็คือสามารถกดได้ครับเป็น เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบครันนะครับที่ใส่ของ USB เสียบ 12 โวลต์นะครับ
ช่องเสียบเยอะมากอะมีข้างหน้า
ก็ ช่องเสียบเยอะ
มีข้างหลัง แล้วก็น่าจะมีข้างหลังนู่นอีกด้วย
นะครับ
หลายจุด
หลายจุดมากนะครับก็เพียงพอต่อการ
แล้วก็มีอะไรนะ wireless charger
ใช้งาน wireless charger ตรงนี้นะครับที่เป็น wireless charger ครับผมก็ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นคนนั่งมั่งแล้วครับจริงๆแล้ว Nissan Terra กับเราเนี่ย ไม่ใช่แค่อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก น่าจะเป็นครั้งที่3หรือครั้งที่4เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเราก็ไปลุยนั่นลุยนี่
อือฮึ ได้มีทดสอบแล้ว
ไปลุย คือ ลุยกันหนักหน่วงนะครับแล้วก็มีการ ทดสอบประปรายบ้างครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริปหนึ่งครับที่ เป็นทริปสบายๆนะครับขับแบบสบายๆเรื่อยๆไม่ได้ว่าเค้นสมรรถนะมากนะครับแล้วก็
อืม
ไม่ได้ไปลุยออฟโรดนะครับเลยเอาทริปนี้เราอาจจะไม่ได้โชว์ระบบการขับเคลื่อนของเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็จะเน้นเรื่องอะไรนะอรรถประโยชน์การใช้สอย
อรรถประโยชน์ต่างๆการใช้สอยการเดินทาง เป็นเหมือน ที่คน
ทั่วไปใช้
ปกติทั่วไปใช้งานนะครับคือเดินทางจากจุด A ไปจุด B จุด B ไปจุด C นะครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวนู่นนั่นนี่นะครับ
อืม
ทัศนวิสัยโดยรวมเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับเนี่ยปรับ ด้วยไฟฟ้าสูงต่ำหน้าหลังอะไรเงี้ยปรับได้แต่ว่าในส่วนของคนนั่งเนี่ย ไม่สามารถปรับได้ครับเป็นแค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเป็นปรับมือเปลี่ยนเป็นคนขับผู้หญิงแล้วนะครับคราวนี้เวลาต้องเปลี่ยนเป็นแนวแบบขับสบายๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ขับสบาย <laughs> ก็ขับสบาย
ครับ
มันสูงไงมันก็เลยมีมุมมองที่ดีไง
อ่า น่า
แล้วก็มองเห็นโป่งดี
อืม
แต่ว่าตัวรถเนี่ย มันก็เหมือนหนักจริงๆนะเพราะว่าเวลากดคันเร่งอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้พุ่งออกแบบ
ปื๊ดป๊าด
ทันใจใช่
อ่า นะครับ
แต่พอสมมติว่า
ลอยตัวแล้ว
เออก็โอเค
เป็นไงคันเร่ง
อืม พอเวลากดอ่ะเวลากดอย่างเงี้ยเออมันมา
<laughs> เออ โอ้นี่แป๊บๆนี่ก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะ
ใช่
ครับแล้วก็ ถ้าเราไม่ดูเข็มไมล์เนี่ย จะไม่รู้เลยว่าความเร็วมันก็สูงอยู่นะแต่ว่าช่วงล่าง
อืม ใช่
เขา set up มาค่อนข้าง firm ค่อนข้างดี
มันก็เลยนิ่งไง มันก็เลยเหมือนกับว่าขับแล้วมันไม่เร็ว
ขับไม่เร็วแต่จริงๆแล้วก็คือเร็ว
ใช่
แล้วก็แต่ว่าถือว่าเร็วนะแรงม้า190แรงม้านะครับแรงบิด400กว่าเนี่ยแต่ว่า
450เนี่ยเยอะ
เบรกเขาก็มีการเพิ่มนะครับขนาดเป็นอันนี้เป็นดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะก็ถือว่า
เขาบอกว่าอะไรนะใหญ่ที่สุดในคลาส
ใหญ่ที่สุดในคลาสนะครับจานหน้าเนี่ยประมาณ390มิลจานหลังเนี่ย 320ก็ถือว่าใหญ่เลยนะ
ใช่ไหม อืม อันเนี้ยดีนะ
เพราะว่า
ก็จะได้แบบมั่นใจ
มั่นใจระบบ safety เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะถ้าเกิดรถแรงแล้วเนี่ยเบรกก็ต้องอยู่ด้วยไม่ใช่ว่ารถแรงแล้วบอกว่าแต่เบ
ใช่ ใช่ แล้วเบรกเล็กเออเบรกเล็กก็แบบไม่ไหวนะ
รกเล็ก ไปเสี่ยงหรือว่าเราซื้อรถเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไป modify เบรกเพิ่มหรือว่าไปอะไรเงี้ยอันนั้นแม่ผมว่าไม่ต้องละ
อืม อันไปซื้อมาก็ไม่ต้องทำอะไร
นะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างครบครันอันนี้ผู้หญิงตัวเล็กแต่ว่า
ครบหมด
เรามาขับรถคันใหญ่เป็น SUV ที่แบบไซส์ใหญ่ขนาดนี้ มันเกะกะมันใหญ่มันขับลำบากมันยังไงไหม
ในเมืองอ่ะอาจจะมีปัญหานิดนึง
อืม อืม
แต่ว่ามันมีไอ้นี่ไงกล้องเออพอกดปุ๊บอ่ะมันเห็นหมดเลย
กล้องมอง อ่า
ด้านบนด้านล่างด้านหลังอะไรเงี้ยจะเลี้ยวเมื่อกี้
อ่าฮะ
จอดที่แคบๆใช่ป่ะ
อ่า
จะออกมาเงี้ยกลัวจะไม่เห็นแล้วก็
อืม
มันจะเหยียบฟุตบาทอะไรเงี้ยเราก็เปิดกล้อง
อืม อ่า
เออแล้วก็ค่อยๆขับออกมาก็โอเค
อืมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าขับแรกๆอ่ะถ้าคนเอาสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับรถ SUV หรือว่ารถคันใหญ่ๆนะ
อืม
มาขับแรกๆอาจจะแบบ
ต้องใช้แบบความเคยชินคุ้นเคยนิดนึงเออ
เคยชินหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณขับจนชินมือแล้วเนี่ยบอกเลยว่า
เอออันเนี้ยไม่ต้องแบบนี้แหละ
เป็นเหมือนรถเล็กปกติเลย
ใช่ใช่
นะแล้วถ้าเกิดคุณไปขับรถเล็กอีกทีเนี่ยคุณก็จะไม่
จะอึดอัดแหละเพราะว่ามันมองไม่เห็นไงรถเล็กมันก็จะเตี้ย
เดินละ มองไม่เห็นอะไรเลย นะก็ฝากไว้อีกหนึ่งมุมมองนะครับสำหรับ ผู้หญิงนะครับที่แบบว่าคิดว่ารถคันใหญ่เนี่ย
คิดว่าขับไม่ได้
คิดว่าขับไม่ได้มันจะมีปัญ
จริงๆแล้วมันง่ายนะ
ใช่ไหม
<laughs> ง่ายแล้วก็มองแบบสะดวกมากกว่าอีก
ง่ายกว่ารถเล็กไหม
ง่าย
แค่เวลาตอนเราจอดในที่แคบๆแค่นั้นแหละที่แบบแต่อย่างที่บอกไปแล้วก็คือเขามีกล้องให้มีเลน
อืมใช่ใช่แรกๆก็อาจจะแบบอืม
มีเซ็นเซอร์อะไรให้มันก็
แรกๆก็แบบอาจจะช้านิดนึง
อ่า
อะไรเงี้ยพอคุ้นเคยก็จะแบบชำนาญแหละ
นะครับนี่ก็มีอีกนิดนึงครับไป เราไปเที่ยวกันต่อ ครับ ก็ ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งจุดแวะพักนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครมาแถว300ยอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เวิ้งๆโล่งๆนะครับ ก็ จะมีวิวให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จะเหมาะกับ รถสไตล์แบบเนี้ย SUV นะครับ จริงๆดูจากพื้นผิวแล้วก็รถอะไรก็ได้แหละ เพราะว่าเป็นพื้นแข็งอยู่นะครับ เข้ามาทางบ้าน ขาวแดงนะครับ ทางสวยงามเลยนะครับ แล้วก็จะมาตรงที่เป็นลานอย่างเงี้ย ข้างนอกสวยงาม ตอนนี้เขาลงไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่คือ ดินแดนแห่ง nissan Terra นะครับ อันนี้เราขับคันสีขาว อันนี้เป็นตัว Midnight นะครับ ก็จะมีพวกเนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็จะมีพวกด้านหน้านะพามาดูด้านหน้านิดนึง ที่เป็นกระจังหน้าสีดำ นะครับ ตัวนี้ก็สีดำ นี่นะครับ นี่จะเป็นตัว Midnight นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวปกติ ซึ่งตัวปกติเนี่ยเดี๋ยวเรา ดูตัวปกติ อันนี้คือตัวปกติเนี่ยกระจังหน้ามันจะเป็นแบบเงินๆเห็นไหม อันนี้เป็นกระจังหน้าเงินๆนะ อันนี้เราก็จะมีสีขาว นะครับ สีเลือดหมู แล้วก็อันนี้สีอิฐ นะครับ ใครที่ อยากเอาไปตกแต่ง นะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ ที่มีการตกแต่งคือใส่แหลกจักรยานด้านหลังนะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะหนีเราไปแล้ว นะครับพอดีเรามากันหลายคันนะ เรามากันหลาย นี้เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นติดแหลกจักรยานนะครับ แล้วก็แหลกจักรยานเนี่ยมันจะมีไฟอยู่ในตัว นะ ก็คือต่อสายไฟเดี๋ยวเราให้เขาจอดนิ่งๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆว่าเป็นแนวทางเป็น guideline ดูนะครับว่าจะ ตกแต่งยังไงครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เรียกว่าอะไรอ่ะกิ๊บเก๋ยูเลกาใช่ไหมนี่มากับ Terra นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าที่ ยูเลกา เป็นไงกันบ้างนะครับ ที่นี่ก็น่าจะพาน้องหมามาได้ นะครับ
ได้มาเที่ยวไกล
ได้มาเที่ยวไกล ก็อย่างที่บอกเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะ มีส่วนของน้องหมาอยู่ เอายังไงก็ต้องดู เช็คกันก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่า ไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Away by aday นะครับวันนี้อยู่แถวชะอำนะครับ แล้วก็เราก็มากับรถ Terra จริงๆเรามากันหลายคันนะคันนู้นคือแต่งแบบเยอะสุดนะครับ แล้วก็อันนี้ ที่พักนี้
เห็นไหม
เอา น้องหมาไปได้ด้วย ชิทะ
โผล่มาปะ
ไปนะครับ จริงๆแล้ว รถอะเวลาเราขับมา มันก็จะจอดที่ รถบ้านได้เลย ใช่ไหม เราก็จอดที่รถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรถบ้าน นะครับ วันนี้ก็ขับมาทั้งวันเลยครับ ทำไมชะอำวันนี้ขับ มาชะอำนี่เกือบ400 โล
ก็เขาอยากให้เรารู้สมรรถนะของรถเขาก็เลยอ้อมไปอ้อมมา
อ้อมไปอ้อมมา
วนไปวนมาหลากหลายเส้นทางให้เราได้รู้
นะ ได้ใช้ฟังก์ชัน เกือบครบยกเว้นระบบ
ในรถ
4x4 นะที่ทริปนี้เป็นแบบว่า 99% ที่คนซื้อรถไป แล้วก็เอารถไปใช้จริงๆก็ใช้ทางดำซะเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราพามาดูที่พักกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาที่พักเรา นี่เป็นรถบ้าน นะครับ
หากุญแจก่อน
<laughs>
เดี๋ยวหากุญแจก่อนหากุญแจก่อน
อันนี้คือเป็นกุญแจแบบทัชสกรีนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้คือ คีย์การ์ด
อ่ะ
คีย์การ์ด
อ๋อเพราะว่าจริงๆมันก็ จริงๆไอ้รถพวกเนี้ยมันลากมาได้นะ ถ้ารถ Terra เขาก็มีเนี่ยเขาลากมาได้ทำคีย์การ์ดโลนอีกแล้ว
เอากุญแจรถ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน
เราก็เปิดอย่างงี้ อ๋อ
โอ้โห ก่อนหนึ่งนี่ดูทรงแล้วถอดรองเท้าก่อนได้ไหม โอ้ มา
ถ้าคนตัวใหญ่อะ
แล้วคนตัวใหญ่ผมต้องสูง170โดยรวมนะครับ ก็เดี๋ยวขออันนี้เป็นที่วางกระเป๋า นะครับ ทุกครั้งที่เรามาเราก็จะ พามาดูห้องน้ำก่อน
เปิดยังไงกด อือหือ
โอ้มีห้องอาบเป็นห้องอาบน้ำแบบจริงจังเลยนะ อันนี้เป็นแบบตู้อาบน้ำเลยนะ
ที่แผนเนื้อ ใหญ่มากเลยลองเข้าไปให้ดูเลย
เป็นตู้อาบน้ำ นะครับ
ใหญ่มากเลยเข้าไปได้เปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อก็ได้อยู่ได้อยู่
พอดีคน
อาบน้ำ ก็มีปุ้งปังปัง
ติดบ้าง
นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำนะครับ บางคันดีกว่า บางคันก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นที่เหยียบ นะครับอันนี้คือที่เหยียบเวลาตอนกดน้ำผมจะฉีดนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวเป็นที่วางแก้วอันนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้ามากกว่า
อ๋อ
นะครับ
แขกรออยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
เอาแล้วโอเค
แขกอยากเข้าห้อง
แล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
บางอันก็
ถ้าเกิดคน
มันเป็นที่
ตัวสูงนี่หัวนี่
หัวก็เกือบติดนะผมสูง170ประมาณนี้นะมีตู้เย็นให้นะครับมีตู้เย็นมีน้ำ มีไมโครเวฟ ให้ นะครับเดี๋ยว ไฟติดบ้างไม่ติดบ้าง
ไมโครเวฟติดเตียงมากเลยอะติดหัวนอนเลยอะนึกว่าเครื่องอะไรนะนึกว่าเครื่องฆ่าเชื้อ
นะ ก็
มีปลั๊กไฟเพียบเลย
มีปลั๊กไฟเตียงมีทั้งหมดกี่นังครอบครัวนะสี่ ที่นอน นะครับมีแอร์ให้เย็นฉ่ำนะครับก็ ห้องก็
170นี่ขาติดไหม
อันนี้
นอน
เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
หัว
เตียงจะแข็งๆหน่อยนะก็พอดีนะอันนี้น่าเป็นหน้าต่าง เห็นไหมครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ เปิดอย่างนี้ ไปรับลมทะเล เห็นไหมครับ
ปิด
แต่เราก็เป็นม่านแบบ นี่นะครับมีม่านให้ทุกมุมนะครับแล้วก็เตียงก็อันนี้ ได้2ที่นั่งพ่อแม่นะครับแล้วก็เผื่อลูก เล็ก
ถ้าผู้ใหญ่นี่นอนตรงนี้นี่รับรอง
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เหรอ เดี๋ยวนะลองดู
หัวโขกแน่นอนเลยอะ
นอนได้ไหม go
นอนได้แต่เวลาลุกขึ้นมา
ก็บอกปุ้งปั้งหน่อยนะ
ไม่เวลาปวดฉี่เลยลุกขึ้นมาด้วยความไม่เคยไง
โอ้อย่างนี้ใช่ไหม แน่นอน
ด้วยความไม่ชินอะ
ด้านบนก็ขึ้นสบายเป็นบันไดอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นรถบ้าน ก็อันนี้เป็นไซส์ปกตินะเพราะไปผมเคยไปบางที่เนี่ย มันจะมีเป็นห้องครัวเป็นอะไรด้วยแต่ว่าอันนี้คือเป็นรถบ้านน่าจะไซส์ ปกติคือไม่ปกติมันจะมีเพราะบางที่ไปอ่ะมันจะเล็กกว่านี้คือมีแค่2ที่นอนแต่อันนี้ไม่มีได้4นะครับแล้วก็มีไมโครเวฟมีที่นั่งเล่นให้
มีที่นั่งเล่นเลย
นะครับ <laughs> ตีว่าทีมที่นั่งเล่น นะครับก็
เดี๋ยวเกตด้วยที่นี่สุนัขพักได้
ใช่ที่นี่น้องสุนัขพักได้นะครับ น้องสุนัขครับน้องสุนัข
เข้าฉาก น้องสุนัขเข้าฉาก
<laughs> จริงๆอ่ะ เยอะมากเลยที่นี่เห็นไหมเห็นรถ
มา
อันนี้เป็นลานแบบเต็มๆเลย นี่ครับ
ออกไปลุย
นี่คือน้องสุนัขพักได้นะครับก็ใครที่อยากลองนอนรถบ้าน นะครับ ใครอยากนอนรถบ้านก็ ลองดูว่า
ได้มาชั้นสอง
ชอบไม่ชอบ
นี่
ยังไง
สำรวจ
นะครับแล้วก็ เผื่อบางคนแบบว่ามานอนนี้แล้วติดใจนะครับก็เขาจะมีหลากหลายนะครับคือเป็นรถบ้านแบบนี้นะครับคือคุณไม่ต้องซื้อคุณมีรถมาแล้วขับรถอะไรก็ได้มาขับแล้วก็มานอนนะครับไก่คนนึงไก่แบบนึงก็คือนอนแล้วชอบอยากไปนู่นไปนี่บ้างนะครับก็ซื้อนะครับมีเขาเดี๋ยวนี้เขามีให้เช่าก็มีนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ลากรถไปนะครับซื้อ nissan Terra อย่างเงี้ยแล้วก็ลากไปนะครับแล้วก็ไปเที่ยวไหนไปอะไรเงี้ยก็มีที่กางเต็นท์มีที่เสียบจ้ำไฟนะครับก็อันนี้ขอฝากไว้แล้วกัน นะครับใครที่ อยากมานอนรถบ้านก็ลองมาดูได้ที่
แล้วก็แบบมีสัตว์เลี้ยงก็ลองโทรเข้ามาถามก่อน
มีสัตว์เลี้ยง อย่างน้อยต้องโทรถามมาก่อนว่านำน้องหมามาด้วยได้ไหม
ใช่ ได้
นะครับ
เหน่ง่วงแล้วหาว
วันนี้ก็เดินทาง
นั่งรถมาไกล
นั่งรถมาทั้งวันงงนะครับชะอำนี่400กว่าโลนะครับก็วันนี้ต้องขอลาแล้วครับ
อืม
อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ